สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้างานนะครับทอยถมสระเหมือนเดิมนะครับ ว่ามันสิกินหมูแล้วพี่น้องที่จริงมันไม่ใช่ครับผม รถไถกับเพราะรถไถครับหน้าดำครับเครียดเป็นเปาบุญจิ้นแล้วครับผม โซเฟอร์ก็พอโซเฟอร์ครับรถหกล้อก็เป็นเปาบุญจิ้นแล้ว ตอนนี้คิวจอดกันแล้วครับ <laughs> มันบวมครับพี่น้องเอ้ย มวนกรุ๊ป ตอนนี้ รถไถเราเป็นเปาบุญจิ้นไปแล้ว หน้าดำครับเครียดไปแล้วครับ <laughs> ขออีกอย่างน้อยนะ
ให้มันรอดให้มันรอดเราก็ไม่โค้เขาเลย เราไม่โคเลยมันสามสิบบาทเลย เนี่ย เราไม่เป็นโครงงานพอยสามสิบบาทเก่าเถอะ
ยามนั้นจอดเล่นนอนเบิ่งกู เอา ออกตัวว่าได้
อาที่ไหนจอดเนี่ย
หาที่เดียวเนี่ย
ก็เป็นจอดเนี่ย
ข้าเดี๋ยวเนี่ย
แค่เนี่ย
ข้ามองใดมันวะ
ดี
โอ้ ข้าเพียง
ก็ไหนที่ว่าจอดพอดีเลย ที่ว่าจอดพอดีเลย
เบิ่ง เบิ่งดินเนี่ยเพียงคนอ่ะ นมน้ำไปเบิด
โอ้ยโอ้ย
เอาเอาลองลองลองดูว่า เฮ้ย เฮ้ย หน้าดำครับเครียดแล้วครับโซเฟอร์เราจะขึ้นหรือไม่ขึ้น รอติดตามดูตอนต่อไป
ยกก็ได้ดิอ่ะ
เฮ้ยคือว่าโยกไปแต่งานพุ่นรถ
เอายกแล้วเสียเป็นทางอะไรได้ที่เราไม่บินเลย อันนี้ลูกพี่เขาเขามาบอกให้ฟังว่า มันว่าแม่นตัดตรงนี้
น่ารักเว้ยเนี่ย
แม่นแม่นวะลูกลูกสาวคนเดียว
ลูกสะใภ้
โอ้ลูกสะใภ้เดียว
เมียบักนั่นหรือเมียบักจอนเลยนี่
คือ
รอดที่เขาหาเจอ
คือคือคือแม่เฒ่า
หลายคนอะ
คือคือแม่ยา
แล้วชูเรียนชูจำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
แม่นวะ
ยอมเลยอ่ะ
ฝ่ายเดียว
คิดผิดแล้วเหรอคิวสองอ่ะ
ใส่ใส่ท้องเสียนไงเดียวกันเนาะ
มุนนี่เล่วะ
เขามีเงินเลย
บอกว่าแล้วนี้เวียดไปก่อนวะ นี่เวียดสุดเลยว่ะก็เป็นคิวแล้ว เอาคิววันไปก่อน
เจ๊กน้อยได้เอาแมคโครมายืนเคลียร์กูว่ะ
แน่นดีที่สุด
จาน
เอามาช่วยมันเลย
แล้วเกียรติว่าเหมือนก้อนเขาจะมาเทรถดิ ยิ้มแน่ยิ้มแน่
มึงมึงขี่ผัวยิ้มน้องๆกัน
เออ
สู้ๆ
ตาย
งานนี้รถไถเป็นพระเอกครับ
อีพีสองไงนะ
อี พี สอง อี พี แรกผ่านไปแล้ว
รถไฟเป็นไม่เอกว่าค่าหน่อยก็มูลมวนบ่ค่าดิ ค่าจะดิ
ไปนะเลย
เบาๆเลย
มาดูภาพกีฬามันๆกันครับ นัด ไปบุญเลยนะ สุดสุดซอยเลย มา
เฮ้ยมึงมาเอากูก่อน
<laughs> กลัวว่าเกินกว่าไฟ มาดูกันครับว่า สองร้อยห้าแรงจะไปถึงไหน ถึงฟังถึงฝันบ่คือสิบ่เลยก่อไฟ
ชิมตามเนี่ย
มาเอาแล้วก่อนครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว เต็มเต็ม เต็มเต็มจัดเลย เต็มเต็มไป มาตรฐาน ฟังนี่เขาได้นะอาจารย์ ฟังนี่แกน
เป็นยาได้แล้วว่ายังยังละ เราแล้วผมเนี่ย
ฟังนี่เขาได้ มาเอาพ่อเอ้ยนะ เออ เมียนไปบืนเนี่ยนะเมียนบ่ยก จะกี่เบิ้งทางไหนพี่น้องเอ้ย ฝั่งนี้ได้โหดครับฝั่งนั้นได้ฮา มาตรฐาน ฝั่งนี้ได้ฮาครับ เออ เหยียบคันเร่งเนี่ยพ่อ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงไม่ดันกูเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย ไอ้เหี้ยมึงดันกูหน่อยดิ เหยียบคันเร่งเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เยอะคนเลยตัว
เอ็งคาดคิวเย็นเหรียญเข้าไปเย็นเหรียญเข้าไปคาด คาดเหม็นในเสื้อ
ไปครับดาวเนี่ย
ไปไป
ดันไปเลยดันไปเลย โอ้
ไปนี่ไปด้านหน้าไปเนี่ย
ไอ้ไม่ดันหนักหนาวะ เอ้ย สุดซอยครับสุดซอย เอาไป ไป ไป เอาอีหลีวะ ดันคว้างนี่แก เริ่มฮ้อนแล้วเริ่มฮ้อนแล้ว อ้าวเริ่มนั่นเข้าไปฮอดพุ่นนี่เดียว ไปเอามาครับ เอามาเข่าคว้างเนี่ย โอ้ แห้ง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  แต่คนยางกับสีค้าไหม ถมสระครับทอยถมสระ นะครับ งานหยาบ ยากอยู่พอสมควร มันมันนวมครับ มัน นวมน้ำไปหมดเลย มาแล้วครับ ท่อเลดครับท่อเลดมาดูท่อเลดกัน โอ้ย วมนวมน้ำหมด เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เขาเปิดฟังงานออก เดี๋ยวเรารอดูชมคันเมก้าถอยครับ มาเลย ยับ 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 ยับนั่นแหละเกี่ยวกันไปไป ไป ไป โอ้ยมาทาน มันก็ไปหอดอยู่มันพอถอยไปมันได้เอกเอกอยู่เนี่ยกูก็ตายด้วยรถไถอ่ะ <laughs> อันนี้เสียงบ่นจากรถไถครับ พูดน่ะเบิ่งพ่อเงี้ยว่าน้ำบ่ลึก <laughs> เลย สบาย โอ้ยมันเนียนจะโดนแล้วเนี่ย เออกันยังชี้ได้อยู่เนี่ยเป็นแต่มันยิ้มเนี่ย <laughs> กันตะเพีย กูตายตัว <laughs> โหดมันฮามีที่นี่ครับ มาเลยมาเลย ไปเลย เมียเลย เลยครับเลยมาดูเด็กก้าสองร้อยห้าแรง ถึงไม่ถึงว้าเฮ็ดดีเฮ็ดดีจังบักสัง ไปนิ่มๆครับ มาตรฐาน เรามาดูของฮาๆกันครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีของฮาๆเลยเลย เทเลยว่ะ พ่อ คือมาเทไปกลางกันนะรถ นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของการทำงานนะครับผม แต่มี โหดบ้างฮาบ้างนะครับ จริงจังบ้างหยอกกันบ้างเล่นกันเนี่ยเป็นธรรมดานะครับเพื่อความสนุกสนานในการทำงาน นะครับจะได้บ่เครียดบ่ซีเรียสนะครับผม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องให้น้ำในเด้อพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ